สวัสดีครับวันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกสำหรับช่องของ OatReal นะครับก็อยากจะบอกว่า คลิปนี้ก็พูดเกริ่นเลยแล้วกันว่าไม่ได้เป็นการโอ้อวดใดๆทั้งสิ้นเพียงแต่ต้องการจะมาแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับ การใช้ของที่เป็นของแบรนด์แล้วมีข้อดีข้อเสียอย่างไรกระเป๋าของตัว Louis Vuitton ใบนี้เรามาเปิดกันเลยดีกว่าว่า กระเป๋าใบนี้คือกระเป๋ารุ่นอะไรแต่จริงๆก็คือมีอยู่ในหน้าหัวคลิปอยู่แล้วว่ากระเป๋าเป็นรุ่นของตัวนี้เอ่ย จะเป็นรุ่นตัว Christopher นะครับ Backpack PM รุ่นนี้ก็คือจะเป็นกระเป๋าเดินทางต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ากระเป๋าใบนี้จริงๆก็คือมันจะมีหลายรุ่นมากๆแล้วก็จะมีหลายสีแต่สิ่งที่เลือกว่าทำไมถึงเลือกสีดำเพราะว่าก่อนหน้านี้จะเป็นตัว Bomb Bag ซึ่งจะเป็นลาย monogram canvas ซึ่งเป็นลายแบบว่าเอะอะมะเทิงมากๆก็เลยรู้สึกว่า เดี๋ยวจะมาทำ Review ในส่วนของตัวกระเป๋า Bomb Bag ของหลุยในคลิปหน้าแล้วกันวันนี้มาพูดถึงกระเป๋าใบนี้ก่อนก็คือใบนี้ก็จะซื้อที่ช็อปแต่ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าทำไมถึงมีลายพวกนี้ใช่ปะเพราะว่าอันนี้จะเป็นรุ่นของตัวน่าจะเป็นรุ่นของ World Tour ซึ่งจะสามารถใส่พวกสติกเกอร์หรือว่าลายให้เป็น signature ของเราได้และอย่างก็คือว่า เราสามารถใส่ชื่อตรงนี้ของเราได้ด้วยแต่ไม่รู้ว่าจะซูมเห็นหรือเปล่านะก็คือทำไมถึงต้องยอมเสียเงิน400เหรียญหรือประมาณ ตีเมืองไทยประมาณ 13,000 หรือ 14,000 เพื่อใส่พวกลายพวกนี้เพราะว่ากระเป๋านี้บอกก่อนว่าไม่ได้คิดอยากจะขายต่อใดๆทั้งสิ้นกะจะว่าใช้งานยาวๆ แต่ที่เลือกใส่เพราะว่าของก๊อปของแบบว่าที่มาจากฝั่งนู้นนะคือมันก๊อปแบบว่ามีเริ่มคืองานแบบว่าเนียบมากๆที่จริงทำไมถึงเลือกซื้อกระเป๋าใบนี้ไม่เพราะว่า หนึ่งเลยคือพยายามที่จะหากระเป๋าที่สามารถที่จะใส่คอมพิวเตอร์ได้ใส่ของสำหรับท่องเที่ยวประมาณ 3-4 วันได้ก็เลยมาตัดสินใจกระเป๋าใบนี้แทนและอย่างหนึ่งคือว่าใบนี้มันเป็นหนังสีดำซึ่งก็จะเหมาะกับผู้ชายมากกว่าแล้วก็คืออย่างที่บอกว่าซื้อตัว Bomb Bag ไปเนี่ยเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยกล้าสะพายเพราะว่าสีมันดูอย่างที่บอกว่ามันเอะอะมากก็เลยตัดสินใจเป็นสีดำแทน ทีนี้เราก็จะมาบอกอีกว่าทำไมถึงทีนี้จะมาบอกว่าทำไมถึงต้องใส่ลายเพราะว่า ด้วยความที่เป็นคนดู ไม่แพงไงก็เลยรู้สึกว่าต้องใส่อะไรที่รู้สึกว่าให้คนรู้ว่าอันนี้ของแท้นะไม่ได้ของปลอมเพราะว่าของปลอมสมัยนี้คือแบบว่าเนียนกริบ แดดูแทบไม่ออกเลยดีกว่าว่าของแท้ของปลอมก็เลยรู้สึกว่า กูใส่ชื่อลงไปเลยเลยกันเพราะว่าของปลอมก็คงจะไม่มีโอกาสมีใครใส่ชื่ออยู่แล้วทีนี้เรามาไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาดูดีกว่าว่าภายในมันเป็นอะไรบ้างก็คือตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวแพ็คธรรมดาเลย ตัวแพ็คธรรมดาซึ่ง ก็แค่เก๋ๆไม่มีอะไร และข้างในมันก็จะเป็นตัวหูเชือดแบบนี้ แล้วก็รูดได้ ลำบากอย่างเลยอะแล้วก็รูดได้รูดเปิดปิดข้างในจริงๆอะสำหรับคนที่จะซื้อกระเป๋าว่าก็คือ พยายามหาอะไรที่แบบยัดใส่กระเป๋าเอาไว้เพื่อที่จะไม่ให้มันเสียทรง ข้างในมันจะคือ compartment ก็คือจะมีเป็นช่องโล่งๆแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวซิปด้านใน ซิปด้านในตรงนี้เห็นปะ แค่นี้โล่งๆอันนี้ก็จะเป็นของตัวที่ made in France โฟกัสไหม ซึ่งตัวเนี้ยเราจะต้องมีการสั่งทำพิเศษ custom มันจะใช้เวลาประมาณ เท่าไหร่วะ8 week ถึงเราถึงจะได้ตัวนี้เพราะว่าในช็อปเนี่ยรุ่นนี้ก็จะเริ่มรู้สึกว่า ไม่ค่อยมีของนะพวกตัวของคริสโตเฟอร์ที่อันนี้ที่ซันฟรานนะ ซึ่งจริงๆอย่างที่บอกว่ามันจะมี2ช่อง2ช่องก็คือเป็นช่องโล่งๆใบหนึ่งแล้วก็ตัวที่เป็นมีซิปข้างในแค่นี้แต่ข้อดีอย่างก็คือว่ามันเก๋แค่นั้นจริงๆข้างในก็จะเป็นแบบว่าคล้ายๆผ้าของตัวกระเป๋าของพวกกุชชี่ก็จะเป็นสไตล์ประมาณนี้เหมือนกัน และไอ้ตัวเนี้ยก็คือมันจะมีตัวด้านข้างให้2อันซึ่ง ก็แปะได้ แล้วก็ใส่อันนี้ก็คือจะใส่กันเสียทรงไปด้วยมันจะมี2ฝั่งเลยนะครับ อันนี้ฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งสำหรับถ้าเกิดว่าจริงๆก็ใส่พวกแบบ power bank หรือว่าใส่ชาร์จอะไรต่างๆก็ได้ หลักๆก็คือไม่มีอะไรแต่ข้างหลังก็คือ มันก็จะเป็นสายผ้าแบบนี้และข้างหลังก็จะเขียนเป็น ก็คืออย่างที่บอกว่าเป็น Louis Vuitton อย่างนี้อันนี้เขาเรียกว่าลาย Damier ป่ะไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันเรียกไม่ถูกเพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยได้อินเรื่องแบรนด์เท่าไหร่แล้วก็จะมีตัว ไอ้ตัว bucket เนี่ยว่าจะมีเขียนคำว่า Louis Vuitton อยู่ เห็นปะ เห็นบอกไม่รู้ช่างแม่งเถอะช่างเถอะ คือลายเนี้ยเราสามารถที่จะ custom ได้ก็คือใส่ได้ทั้งหมด5สติกเกอร์ เลือกตามสบายเลยแต่ทำไมแต่ไม่ได้บอก detail เลยว่าทำไมถึงเลือกจะเป็นสีพวกนี้ สักพักนึงเดี๋ยวจะรู้เองว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ <laughs> ข้างหลังคือทีนี้เรามาไม่พูดพร่ำทำเพลงอย่างที่บอกต้นคลิปว่าจะมาบอกข้อดีข้อเสียของกระเป๋าใบนี้แล้วกันเอาข้อเสียก่อนแล้วกัน เอาข้อดีก่อนดีกว่า เพราะว่าข้อเสียเยอะกว่า ข้อดีคือ มันแหกปากตะโกนจริงๆว่า มึงสะพายหลุย ก็คือ คนทั่วไปก็จะรู้ว่า อันนี้มันคือเป็นกระเป๋าที่กึ่งๆ signature ของตัว backpack ของ Louis Vuitton แล้วก็จะมีตัวเป้อันหนึ่งที่เป็นสะพายกับเขาเรียกว่าเป้สำหรับคนไปเล่นยิมอ่ะ คืออันนั้นบอกของก๊อปคือแบบเยอะมาก แต่ก็คือ ลองสะพายแล้วไม่ได้เข้ากับเรา เพราะว่ามันต้องเฉียงด้านข้างแล้วเป็นคนตัวไม่ได้สูงมากสูง168ก็รู้สึกว่ากระเป๋า backpack นี้น่าจะ practical ของเรามากกว่า แล้วก็ตัวมันน่าจะสามารถเป็น functional ได้ดีกว่า ระดับหนึ่งเหมือนกัน ต่อไปเราก็จะมาพูดเรื่อง อย่างที่บอกว่าข้อดีก็คือมันแหกปากตะโกนว่าคืออันนี้คือ Louis Vuitton แค่นั้นจริงๆ แค่นั้นจริงๆ คราวนี้เรามาดูข้อเสียแล้วกัน ข้อเสียอย่างแรกเลยคือ 1 ช่อง compartment จริงๆ ใหญ่ แต่จุของอ่ะไม่ค่อยได้เยอะนะ เพราะว่าเวลาจุของแล้วเนี่ย น้ำหนักอ่ะมันจะลงมาที่ด้านหน้าทั้งหมดเลย ซึ่งทำให้เวลาสะพายอ่ะรู้สึกจะเมื่อยมากๆ และอย่างที่สองก็คือ เวลาใส่คอมพิวเตอร์เนี่ยด้วยความที่ฐานมันจะเป็น แค่ช่วงนี้แค่ช่วงเดียวที่เป็นฐาน ทำให้มัน เวลาที่ใส่พวกคอมพิวเตอร์หรือไปเนี่ยมันจะทับเอนมาข้างหน้าทั้งหมดเลยทำให้เวลา ที่สะพายเนี่ยจะรู้สึกเมื่อยมากๆ และอย่างที่สองก็คือมีอะไรอีกไหม ด้านหลังคือปกติเนี่ยกระเป๋าที่ใส่พวกคอมพิวเตอร์หรือต่างๆเนี่ยมันจะมีตัวที่เป็นแบบว่า แผ่น support อะซึ่งจะทำให้แบบว่าล็อกในตัวการ ล้างน้ำหนักหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำให้ทรงของกระเป๋าอะอย่างที่บอกตอนอย่างเหมือนเดิมๆนะคือมันจะโน้มไปข้างหน้า มันอาจจะมองอีกมุมนึงคือว่าเราก็จะไม่ต้องแบบว่าเดินตัวงอ เพราะว่าน้ำหนักมันทุ้มไปข้างหลังแล้วก็เดินตัวตรงอย่างนี้ มันดีแต่คือสะพายนานๆแล้วก็จะเมื่อยมาก และข้อเสียอีกอย่างก็คืออย่างที่บอกว่าเวลาใส่คอมเนี่ย มันไม่มีช่องปกติกระเป๋าคอม อันนี้มันไม่ใช่กระเป๋าคอมเราก็รู้แหละมันกระเป๋าเดินทางธรรมดาใช่ปะแต่มันควรจะมีช่องที่แบบว่า กว้างกว่านี้ อันนี้คือช่องแบบว่า มีทั้งหมด2ช่องใช่3ช่องดีกว่า ก็มีช่องเล็กๆอันนี้แต่คือ มีปากกาอยู่ ก็ใส่ได้แค่ iPad ขนาด 10 นิ้วแค่นั้นที่จะพอดี แต่เกิดเกินกว่านั้นก็คือจะไม่ได้แล้ว แล้วก็พวก MacBook ก็จะใส่ได้แต่คือ ไม่ค่อยจะอะไรเท่าไหร่ จริงๆก็คือ ที่ซื้อเพราะมันชอบ <laughs> ชอบแค่รู้สึกว่าของมันต้องมีจริงๆแค่นี้จริงๆ วันนี้ก็อย่างที่บอกว่า จะเป็นคลิปแรกที่จะมาพยายามจะ เดี๋ยวจะเริ่มจะมีการเขาเรียกว่านะมาอธิบายข้อดีข้อเสียของกระเป๋าดูว่ามันมีอะไรบ้างสมควรที่จะซื้อเก็บเอาไว้ไหมแต่ขอบอกว่ารุ่นนี้ราคาก็เริ่มขึ้นแล้ว เดี๋ยวยังไงก็คลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะมา Review เกี่ยวเรื่องกระเป๋า bomb bag ที่ซื้อมาเป็นหลุยที่แบบว่า ไม่คิดเหมือนกันนะว่ามันจะฮอตฮอตฮิตอะไรขนาดนี้เหมือนกัน ก็เดี๋ยวมาดูวันนี้ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง OatReal ThisIsMe ด้วยนะครับ วันนี้ก็bye ไปกับตัว Louis Vuitton Christopher PM Backpack bye.